ดีครับ
ค่ะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC สุผู้สุคน FC เก่า FC ใหม่ วันนี้ก็ลงทงลงทายอีกมือครับ มาอยู่ให้กินคือเก่าแล้วครับ กบหมอบกบนอนตม กบไต่ฟางกบไง มื้อนี้สิมานซ้ำใดไปลุ้นไปนำกันยาวๆคือเก่าแล้วครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ที่ลืมบ่ได้กดกระดิ่งครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกัน เคลียร์ไปเรื่อยๆทำเลก็หาไปเรื่อยๆ
มันล่ะ
แต้มแรกแห่งมันเป็นกบเมบครับ กบใต้ฟาง บางเงาในแดด นั่นแหละครับแต้มแรกแห่งมันของวันนี้ มาแล้วครับแต้มแรก ก่อนที่2 3ก็ต้องนับหนึ่งก่อนนะพี่น้อง มาแล้วครับ ตัวนี้เป็นกบแมบ เหนียวแตกจากแล้ว มาแล้วครับแต้มที่สอง มาหมายที่สองแล้วครับ หมายนี้มีน้ำ งานนี้มีน้ำ
มัน
ลงมาเลยกับมันเลยเหรอครับงานนี้ ฟาง
เอา
มับ
จับเลยค่ะ <laughs> มันล่ะ
เหนียวแตกจากเลย แต้มสามมาแล้วครับ แต้มสามมาแล้วครับ กบนอนตมครับตุน กำลังกระฮอนกำลังกระแทกไง กำลังฮอนมองนั่งลง
มาลุ้นกันว่างานนี้สิได้จักแต้มเนาะ สิพอบ่ พออีกบ่
ปาก
พอป่า
<laughs>
โอ้
คุ้มป่าน้ำพอกบตัวบักย่างงามเลย
โอ้
<laughs>
<laughs> อีหมานหมาน
งมป่าเข้าหน่อยพอกบ
<laughs> โอ้หมานละตะเพ่ง นี่หมานแล้ว
ที่สี่ครับ
คือสิหมานคือส่งๆอยู่ได้ล่ะ มาลุ้นนี่กันพี่น้อง
สิคอยมาแล้ว
งมเอาป้าพอกบบาดนี้งมแล้วบ่พี่น้อง เพิ่นสิดูดขี้ต้มอยู่นี่ละมั้ง ป้าก็หายได้กบ
ที่พอกบอีกบ่จักโต มองตรงๆ มันต้องห้อยนัง
เห็นแต่ห้อยนั่ง
ห้อยนังมาขึ้นนี่
เคลียร์คนละส่วนละมุมเนาะพี่น้อง แล้วเพ่งมาล่ะ เพ่งพอละพี่น้องอันล่ะ
กบนอนตมครับ แต้มที่6เนาะ
เมียน
ลงมางานนี้หมาน3แล้ว3แต้มแล้วหมายที่2
นี่6แต้มล่ะ เอา มันหล่นปานในกันพี่น้อง ยายอาจเคลียร์พอ
มาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว กบเม็ดใต้ฟาง
เอาบ้างบ้างไหม เอาจับเลยค่ะ
นี่หอยเพิ่น
นี่ หมาน
ตัวยังเป็นแต้ม6วังหนึ่งว่าพิษครับ
เอาพิษบอกไหมเนาะ
<laughs> ต่อมาตัวนี้แต้มที่6ลงมางานอีก4แล้ว ก็ได้มาแตะไม้แหลก2
ยายอาจพ่อ
แต้มที่7
ตาเพ่งกับพ่อ นำมาติดๆแล้วพี่น้อง
กบเมียกบนอนต้ม
อันนี้ได้แต่กบเมียบเด้อพี่น้องท่านพอดกบไงงาน
กำลังกระแทกแล้วนี่ กำลังกระแทกกำลังฮอน
เอาจับเลย
มับเข้าให้เอ้ยนี่มันก็กำลังฮอนแล้วนี่ มาแล้วครับแต้มที่7
มันแล้วพี่น้องเอา
มาแล้ว7แต้มไล่เข้ามาแล้ว
ฮ่าฮ่า
ก่อนที่หา6 7ก็เริ่มจาก1แล้วครับ ลงไม้นี่หาแล้ว ถือว่ามันแล้วละ หาละไม้นี่
ถือว่ามันแล้วเนาะ
หาละเด้ลงไม้นี่ ถ้าควายคนจะยำน้ำ
เคลียร์ไปเรื่อยๆ คืออยู่ได้ละงาน
เครื่องมันน้อยหมดเคลียร์
เดี๋ยวเครื่องน้อยเนาะ
ทำเลห้องเคลียร์มันน้อย ทำเลไรกับหมัน มางานนี้น้ำบ่มีครับ ทำเลเคลียร์กันน้อยๆ ฮ่าฮ่า อ้าวมาแล้วครับ ง่ายแรกของมื้อนี้
ไงแหลก พี่เดี๋ยวมาพี่
ง่ายแรกของมื้อนี้ครับ แต่เป็นแต้มที่8แต่กบหมอบกบนอนตม
กบง่ายแล้ว
กบง่ายแต้มแรกของเราวันนี้ อู้เหนียวแตกแล้วเด้อ ตะหัวออกไง
เอาเลย
เกือบบ่ทัน
เดี๋ยวไม่ทันโอ้
ได้ภาพกีฬามันๆซ้ำ <laughs> อยากได้แต่ภาพสวยๆ ครับแต้มที่8เป็นกบไง เกือบบ่ทัน <laughs> เบิ่งที่ละพี่น้องหก
หกจนว่า
ดียัง มีความไวอยู่ จอมยุทธเด้ ปลาคอตัวงามๆครับ
โค
ตัวสวย
เช็คกล่อง
ๆมา
เอ๊ดีใจ
ขอน ปลาเข็งหน่อย ขอนของแท้พี่น้อง นกบ่มาปองนี่ซื่อๆดอก คันสันบ่ยั่ง น้ำได้น้อยปานนี้ ตัวหนึ่ง มาอีกแล้วครับแต้มที่9กบง่ายครับ
อยากถอดถุงมือ
ง่ายที่2ของเฮาวันนี้
นี่
กำลังรับปุ๋ยเลย มับ
จับเลยค่ะ
มาแล้วแต้มที่9 ง่ายสวย อีกแต้มหนึ่งกับท่านมือว่านละ ก็จะท่านมือว่านบ่ครับ หลุดอีกรออีกจะวางจะข้าว ปลาคออีกแล้วครับ ใหญ่มาไม้นี่กับมันนึงง่ายแล้วครับ รู้ว่าสิมานอีกบ่ เก็บปลาเข็งครับ สรุปความหมานของเฮามื้อนี้ครับ กบได้9แต้ม
บ่ถึง10ซ้ำเนาะ
ปลาก็ได้แกงใหญ่อยู่ครับ ปลาเข็งปลาคอ น้ำกำลังแห้งหิจากเพิ่น มื้อนี้แพ้เมื่อวานแต้มหนึงเนาะ
แม่น
ถือว่ามันอยู่
ว่าสิสู้ให้ได้10ก็บ่ได้เนาะ
9แต้มก็ถือว่าผ่าน พาพี่น้องกลับบ้านแล้วขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเป็นกำลังใจทำให้ขยายมาตลอดครับ ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับ
กลับบ้านละค่ะ
สวัสดีครับ ป่าเนาะเพิ่นลงสระหาวดีคัก หาวดองๆเลย แต่ป่าหน้าด้วยครับ